ครับกลับมาสู่ช่วงรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ คนนี้มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องของข้าวเรื่องของน้ำเรื่องของหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านเป็นคอลัมนิสต์นะครับหนังสือพิมพ์สยามรัฐทุกวันอังคารนะครับ คุณพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ต้นครับฮะ
ครับ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
ก็สัปดาห์ฮะสัปดาห์นี้ฮะเมื่อตอนวันจันทร์เนี่ยก็เป็นวันน้ำโลกนะฮะ
น้ำนะ อ๋อ
ก็คือผมเข้าใจว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะ
วันน้ำโลกเป็นไงครับ
วันน้ำโลกครับวันน้ำโลกเนี่ยก็คือวันที่สหประชาชาติเนี่ยก็เซตมาเป็นวันหนึ่งให้ทุกคนเนี่ย aware ถึงความสำคัญของน้ำ
ให้ตระหนักถึงนะครับ
ตระหนักถึงนะฮะก็จะตรงกับวันที่22มีนาคมของทุกปีนะฮะแล้วก็ทั้งอาทิตย์เนี้ยของเราก็จะเป็นอาทิตย์แห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ทางกรมทรัพยากรน้ำก็มีจัดสัมมนาหลายๆที่นะฮะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ดูท่าทางว่าพวกเราทุกคนต้องมาทบทวนวิธีบริหารจัดการน้ำกันใหม่
ครับ
นะฮะ
การบริหารจัดการน้ำเนี่ย ประเทศไทยเราทำอะไรกันไปบ้างแล้ว
คือตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมานะฮะคือผมก็มีศึกษาหาข้อมูลมาว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยการบริหารจัดการน้ำของเราคือการสร้างเขื่อน
ครับ
นะฮะก็มีทั้งสร้างเขื่อนขนาดใหญ่
แต่เขื่อนมันมีปัญหาไม่ใช่หรอครับว่า
ครับ
บางคนไม่อยากให้สร้างบางคนอยากให้สร้าง
ครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยฮะ เขื่อนเนี่ยพอสร้างไปแล้วก็จะมีปัญหาเช่นปัญหาน้ำเค็มบ้างปัญหาน้ำเปรี้ยวบ้างแล้วก็มีตะกอนจากที่อื่นมาอีกที่หนึ่งเปลี่ยนระบบนิเวศก็จะทำให้เส้นของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะก็จะแต่ว่าการสร้างเขื่อนของเราเนี่ยเราก็สามารถปั่นน้ำ
ครับครับ
จากตรงที่มีอยู่ไปสู่ตรงที่ไม่มีอยู่ได้
ครับ
นะฮะซึ่งก็มีทั้งปัญหามีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี ฮะแต่ว่าการที่เราเร่งสร้างเขื่อนหลายๆที่ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนิเวศหรือว่าท้องน้ำของเราเนี่ยมันเริ่มเสียหายลงเรื่อยๆ
ไอ้เขื่อนนี้มันจะเกี่ยวกับที่ เกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิเกิดอะไรด้วยไหมครับมัน
ครับ
เห็นหลายคนบอกว่าเวลาสร้างเขื่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาน้ำหนักไปไว้ตรงนั้นเยอะมันทำให้ดินส่วนอื่นในพื้นโลกแตก
อันนี้ มีได้ยินมาเหมือนกันฮะว่าอย่างเขื่อนเนี่ยทั่วโลกเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนมากจะอยู่ทางซีกโลกด้านบนนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำบนผืนดินที่โดนเขื่อนกั้นเนี่ยอยู่ทางซีกโลกด้านบนก็จะทำให้น้ำหนักมันเสียนะฮะแต่ความเข้าใจของผมผมคิดว่าไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่
นะ ฮะแต่ตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยมันดูจะรุนแรงนะฮะดูจากข่าวเนี่ยฮะภัยแล้งของเราที่มีเนี่ยตอนนี้ในปัจจุบันตอนนี้มีพื้นที่ประกาศภัยพิบัติไปแล้ว53จังหวัด
แต่คนในกรุงเทพไม่ค่อยรู้สึกนะ
คนหนึ่งที่ไม่รู้สึกครับ
<laughs> แทบไม่รู้สึกเลยแท
เราก็ยังใช้น้ำอย่างปกติ
บไม่เคยตระหนักเลยว่ามันมีปัญหาอยู่ในปัจจุบัน
ฮะก็คือไม่น่าเชื่อนะฮะตอนนี้คนพันล้านคนทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาการเข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาด
นะครับ มีพันล้านคนที่ไม่ได้ใช้น้ำที่สะอาด
ใช่ครับแล้วก็มีเด็กที่อายุไม่ถึง5ขวบที่ต้องเสียชีวิตไปเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าคนที่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์อีกทั่วโลก
เสียชีวิตเพราะน้ำ
เสียชีวิตเพราะเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาดได้นะฮะก็จะเป็นยกตัวอย่างเรื่องพวกทางแถบแอฟริกาทางต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำได้
แสดงว่าน้ำสำคัญนะแต่คนเราไม่ค่อย
ครับ
ตระหนักถึงเท่าไหร่
ฮะ เรื่องของเรื่องเนี่ยฮะใน100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ
ประชากรก่อนหน้า100 ปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านคน ฮะจาก100 ปีที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ที่ 6,700 ล้านคนนะฮะ
3-4 เท่า
3 เท่าฮะซึ่งมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็การที่ประชากรเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยยังไม่พอเรายังใช้น้ำมากขึ้นด้วยจากเมื่อก่อนเนี่ยฮะน้ำฝนตกเป็นน้ำนะฮะแล้วก็เราก็ใช้แล้วก็ระเหยขึ้นไปเป็นฝนใหม่นะฮะ
3เท่ากว่า ครับ ครับ คือเดิมเราใช้จากแม่น้ำลำคลอง
ใช่ฮะ
แต่ปัจจุบันเราใช้วิธีการกักเก็บ
ครับกักเก็บมา
มาสู่คลองประปามาสู่ใช่ไหมครับมาผลิตเป็นน้ำประปาส่งมาตามบ้าน
ครับ ฮะ ครับ
มันเลยทำให้น้ำในแม่น้ำไม่ได้ใช้แล้วมันใช้ไม่ได้ด้วย
มันก็ในส่วนหนึ่งก็เสียคืออย่างนี้ฮะถ้ามองในภาพกว้างนะฮะน้ำทั้งหมดเนี่ยมันมีน้ำเค็มอยู่97กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ทั่วโลก
ทั่วโลกฮะแล้วก็มีน้ำแข็งเนี่ย2%ซึ่งอยู่ทางขั้วโลกน้ำจืดที่สามารถใช้ได้เนี่ยมันมีไม่ถึง 1%นะฮะ
โอ้
แล้วก็ไอ้การที่มนุษย์เราเนี่ย มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง3เท่าเนี่ยนะฮะ น้ำเนี่ย จะนำมาใช้ทั้ง รับอุปโภคบริโภคโดยตรงอะยกตัวอย่างนี้นะฮะ น้ำที่เราใช้ดื่มใช้ทานกันเนี่ยมันประมาณสัก5ลิตรนะฮะแล้วก็มีน้ำส่วนหนึ่งที่ต้องใช้อาบอีกประมาณ25ลิตรนะฮะต่อคน
ต่อวัน
ต่อวันต่อคนต่อวันซึ่งนอกเหนือไปจากนี้ก็จะมีน้ำซึ่งเราต้องน้ำล้างรถน้ำล้างจานน้ำล้างต้นไม้
ตีซะว่าคนหนึ่งใช้ 30 ลิตรต่อวัน
ซึ่งคนในคุณ ตรงนั้นยังเป็นส่วนเกินอีกฮะก็คือคนในกรุงเนี่ยใช้น้ำประมาณสัก200ลิตรคนต่างจังหวัดใช่ครับ
ต่อวันเหรอ
คนชนบทก็ใช้น้ำประมาณสัก50ลิตร
โอ้
คน ที่ลาสเวกัสอย่างเงี้ย มีอ่างจากุซี่อย่างดีคนใช้คนหนึ่งเป็นวันละ1,000 ลิตร
โห
นะฮะคือ ในตรงเนี้ยน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยมันประมาณ 10% ของปริมาณน้ำจืดที่ใช้ทั้งหมด
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีอีก 20% ที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่เหลือ 70% เนี่ยเป็นน้ำที่ใช้ไปในการเกษตร นะฮะซึ่งน้ำทั้ง3ส่วนเนี่ย มันก็หมุนผันของมันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีละนะฮะแต่การที่จำนวนประชากรมากขึ้นเนี่ยมันทำให้วงจรวัฏจักรของน้ำเนี่ยมันหมุนไม่ทันกับอัตราใช้
ครับ
พอมันหมุนไม่ทันกับอัตราใช้เนี่ยฮะ
อืมครับ
วิถีของน้ำมันก็เลยเปลี่ยนไปนะฮะแทนที่จะระเหยแล้วกลับเข้ามาเป็นฝนตกเข้ามาแล้วแผ่นดินก็อุ้มชื้นไว้มันไม่เป็นอย่างนั้นละ ทีนี้เป็นฝนก็ไม่ทันพอตกเข้ามาแผ่นดินมันก็อุ้มไม่ได้น้ำบาดาลของเราอ่ะก็ตอนนี้ก็เหลือน้อยลงมากนะฮะ
ครับเพราะกรุงเทพเนี่ยเจาะบาดาลใช้เยอะ
ใช่ฮะ
ครับ
คือเจาะบาดาลเนี่ยเจาะไปเจาะไปมันก็ค่อยๆหมด
แสดงว่าข้างในดินมันจะโพรง
น้ำก็ไหลลงทะเล ฮะมีหลาย
สุดท้ายจะต้องยุบลงไป
ครับครับอย่างที่ตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหลายที่นะฮะตอนนี้ที่เขาประสบภัยแล้งทีนี้ก็ไม่สามารถหาน้ำมาได้ก็ต้องเจาะน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลมาหลังๆก็เริ่มเค็มฮะน้ำมันเค็มขึ้นพอน้ำเค็มนี้ก็เอาไปลดน้ำก็ไม่ได้อีก
ครับ ครับ
ฮะปัญหาตอนนี้ก็ยังเห็นกันประปรายแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ภัยแล้งค่อนข้างคุกคาม
ครับ
หนัก
แล้ววิธีการรับมือของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยประเทศไทยเราเตรียมตัวอะไรแล้วบ้างครับ
ครับ อย่างตอนนี้เห็นมีที่ออกมา ประคองสถานการณ์กันอยู่นะฮะก็จะมี ก็ปั่นงบประมาณแต่ละจังหวัดจังหวัดละ50 ล้านให้ไปนะฮะก็มีลดน้ำเข้าไปตามพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งตอนนี้
แสดงว่าไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุสิเอาน้ำใส่รถแล้วขับไปให้เลย
ตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะตอนนี้มีผู้ประสบภัยแล้งตั้ง6 ล้านกว่าคนแล้วนะครับ
ในเมืองไทยนี่เหรอ
ฮะตอนนี้ฮะปัจจุบันในเมืองไทย
ทำไมผมไม่เคยได้ยินข่าวเลย <laughs>
<laughs> ฮะก็ยังมีมาเรื่อยๆฮะมีหลายจังหวัด
ประสบภัยแล้ง 6 ล้านคนแสดงว่า6 ล้านคนเนี่ยไม่มีน้ำใช้
ครับมีน้ำใช้แล้วก็ใช้ไม่เพียงพอเขาต้องมีน้ำใช้เรื่องการเกษตรของเขาด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีไม่เพียงพอไอ้ลุ่ม
ครับ 50ล้านที่ใส่ไปนี่คือเอาน้ำใส่รถ บรรทุกน้ำไปส่งในหมู่บ้าน
อ๋อ50 ล้านต่อจังหวัดฮะ
ต่อจังหวัด
ก็คืองบประมาณที่อย่างบางชุม